สูตรลูกทุ่งแบบช่างบ้านนอกบ้านนอกเขาทำดีกว่านะครับ ใช้น้ำมันกอกโอเค เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ว่าฝาตัวเนี้ยที่ผมส่งไปทำมาเนี่ย มันจะใช้ได้เลยไหมหรือจะต้องบดต่อเพื่อที่ เพื่อนๆและ เอฟ ซี จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เพิ่งไปรับมานะครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะ รั่วไหมนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ เห็นไหมครับนี่ จะมองเห็นจะอยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ แล้วเราดูนะครับว่ามันจะมีน้ำมัน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็น ฝาสูบของเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ เป็น Honda เจ เอ็กซ์ ซี จี หรือเป็น สี่ จังหวะรุ่นไหนก็ได้นะครับ คือว่ามีคำถามจาก เอฟ ซี นะครับ ถามกันมามากนะครับ เรื่อง ที่ เรา ส่ง ฝาสูบนี่นะครับ ไปตีบ่าตัวนี้ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ เปลี่ยนหลอดใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตีบ่าตีวาล์วเปลี่ยนหลอดใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อโรงกลึงทำเสร็จแล้วนะครับ เรานำมาประกอบ เลยได้ไหมนะครับ เพราะว่ามีบางท่านนำไปประกอบแล้ว สตาร์ทไม่ติดบ้าง รถดูเหมือน เครื่องเดินไม่นิ่งบ้าง ไม่มีกำลังอัดบ้าง กำลังอัดน้อยบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมก็จะ มาอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ ว่าการที่ เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ส่งฝาสูบตัวนี้ไปตีบ่าตีวาล์วมาใหม่นะครับ โรงกลึงก็ ให้เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ ไม่ใช่ตี วาล์วใหม่เปลี่ยนวาล์วใหม่ตีบ่าเปลี่ยนวาล์วใหม่โรงกลึงก็ได้ทำการ แกะบ่าเก่าแล้วก็ ตีบ่าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนหลอด แล้วก็เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ เขาก็จะทำการปาดบ่าวาล์วปาดอะไรเนี่ยนะครับ ให้มันได้องศาให้มันเรียบนะครับ ให้มันเสมอ แล้วให้มันสนิทกับ ใบวาล์วนะครับ แล้วคราวนี้อ่ะ พอมันสนิทแล้วเราต้องมาบดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่บดละเอียดนั้น มันก็จะอาจจะมีรั่วซึมบ้าง แต่มันจะไม่รั่วซึมเยอะ มันคือคล้ายๆกับว่ามันปิดสนิทไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงจุดนี้ แต่ก็จะมีโรงกลึงนะครับ ที่เขา บดมาให้ละเอียดอยู่แล้ว คือหลังจากที่เขาใช้ใบมีด ปาดบ่าวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็บดให้พร้อมให้ละเอียดให้พร้อมประกอบเลย อย่างนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ต้องพิจารณาไปเป็นโรงๆไปแล้วก็คุยกับ ช่างทำด้วยนะครับว่าวาล์วที่ทำไปเนี่ยมันไปประกอบได้เลยไหมหรือต้องไปบดน้ำมันบดละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องคุยก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้มาปุ๊บล้างแล้วก็ประกอบเลย พอประกอบปุ๊บแล้วก็เกิดปัญหา วาล์วรั่วไม่มีกำลังอัดบ้างสตาร์ทไม่ติดบ้างพอถอดมาดูอีกทีหนึ่ง เอาน้ำมันกรอกก็วาล์วรั่วนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องดูด้วยเพราะเพราะโรงกลึงแต่ละโรงความละเอียดมันไม่เหมือนกันนะครับ เราเป็นช่างเราต้อง ละเอียดนะครับ ถ้าเกิดเราไว้ใจโรงกลึงมาก แล้วเราไม่ตรวจสอบ ความผิดจะอยู่ที่เรา เราจะต้องรื้อถอดเข้าถอดออกหลายเที่ยวนะครับ แต่ถ้าอยากให้จบง่ายๆและจบเร็วๆก็ตรวจสอบตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ อย่างนี้นะครับผมก็จะทำการตรวจสอบนะครับ อย่างนี้นะครับก็ตรวจสอบเช็คดูหลอดวาล์วนะครับ ใบวาล์วเบื้องต้นก็ ส่องมองดูนะครับนี่นะครับ มองดูว่ามองเห็นแสงหรือเปล่านะครับ แสงเล็ดลอดมาไหมก็ ระดับหนึ่งถ้าให้ดีเดี๋ยวเราเอาน้ำมันกรอกนะครับ ผมจะไม่ใช้ลมเป่านะครับ เพราะว่าถ้าใช้ลมเป่าเดี๋ยวก็จะลมแรงไปบ้างอะไรบ้างปัญหามากมายนะครับ เอาสูตรลูกทุ่งแบบช่างบ้านนอกบ้านนอกเขาทำดีกว่านะครับ ใช้น้ำมันกรอกโอเค เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ว่าฝาตัวเนี้ยที่ผมส่งไปทำมาเนี่ย มันจะใช้ได้เลยไหมหรือจะต้องบดต่อเพื่อที่ เพื่อนๆและ เอฟ ซี จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เพิ่งไปรับมานะครับ นี่ครับเป็น น้ำมันเบนซินนะครับ ที่ผมจะนำมา กรอกใส่ ฝาวาล์วนะครับ ที่ เราได้ ทำการ ตีบ่าตีวาล์วเสร็จมาจากโรงกลึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เช็ดก่อนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าบ่าวาล์วไม่มีฝุ่นนะครับเอ้ยตัวใบวาล์วแล้วก็ เช็ดที่ บ่าวาล์ว โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้มือดันนะครับ ผมจะใช้ใช้นิ้วดันไว้นะครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะ รั่วไหมนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ เห็นไหมครับนี่ จะมองเห็นจะอยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ แล้วเราดูนะครับว่ามันจะมีน้ำมันซึมป่ะนี่ เห็นไหมครับนี่ ยังมีน้ำมันซึมอยู่นะครับเนี่ยเนี่ย มีน้ำมันซึมอยู่เนี่ยเห็นนะครับ ไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย เรา ต้อง บดนะครับ เราต้องบดละเอียดต่อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แสดงว่าโรงกลึงเขาไม่ได้ บดละเอียดเรามาให้เรานะครับ เขา ทำแต่ ปาดหน้าให้มันเสมอกันเฉยๆแต่ไม่สนิทร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ นี่ นี่แฉะไปหมดเลยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยว ลองดู อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะเช็ดนะครับ เพราะถ้ามันสนิทนะครับ เราเอานิ้วดันมันก็จะไม่รั่วนะครับ อย่างนี้นี่ ถือว่า ยังไม่ดีพอนะครับ โรงกลึงในการทำก็มีหลายโรงนะครับ ก็ต้อง พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะครับนี่ใส่น้ำมันไปขนาดนี้แล้วดู มีออกไหม อ่า นี่นะไอ้ ดูนะครับมีไหม อันนี้ไอเสียไม่ออกนะครับ ไอเสีย เห็นไหมครับ ไอเสียไม่มีออกนะครับ เดี๋ยวลองดู ไอ ดี ใหม่นะครับ หรือว่าเมื่อกี้นี้ผมกดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวลองดู ไอ ดี ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไอเสียนี่ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ลมดันนะครับ อย่างเงี้ยยังไงก็ต้องออกนะครับ เดี๋ยวลองเช็ด เพราะมีเศษฝุ่นที่หน้าสัมผัสวาล์วกับใบวาล์วหน่อยเดียวก็ จะทำให้มันรั่วแล้วนะครับ ตรงนี้ นะ โอเค มีซึมนะครับ มีซึม มีซึมเห็นไหมครับ มีซึม นี่ กดยังไงก็ไม่อยู่ มีซึมอยู่นะครับ มีซึม มีซึมอยู่ แสดงว่า ไอ ดี ใช้ไม่ได้ ถ้าให้ดีแล้วนี่ ก็ ต้องบดใหม่ทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ บางกรณีบางโรงกลึงเขาก็ทำมาให้ดีให้สนิทนะครับ เพราะว่าเขาบดมาให้พร้อมแล้ว แต่ที่เป็นอาการอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้บดมาให้เรา เราต้องมาบดเองนะครับ มันก็อยู่ที่ช่างทำนะครับ บางทีเราจะไปโทษ เจ้าของโรงกลึงก็ไม่ได้ บางทีลูกน้องทำไม่ละเอียดพอนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ต้องทำเอง เพื่อที่จะ ทำให้งานเราส่งไปแล้วไม่เกิดปัญหานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะ บด ทั้ง ไอ ดี ไอเสีย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเทสดูกันใหม่นะครับ ฝาวาล์วนี้นะครับ ก็ได้ทำการบดละเอียดใหม่อีกครั้งแล้วครับ หลังจากที่รอบแรกเราใช้น้ำมันกรอกเข้าไปบริเวณนี้นะครับ แล้วมีน้ำมันซึมที่วาล์ว ไอ ดี นะครับ ผมก็ใช้กากเพชรนะครับบดละเอียดลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้เรามาเช็คกันดูต่อเลยนะครับว่ามันจะซึมหรือเปล่านะครับ บางโรงกลึงก็ทำมาให้ สนิทนะครับ มันก็จะ รั่วน้อยนะครับ บางโรงกลึงก็จะ รั่วนะครับ ตรงนี้เราก็ต้อง พิจารณาไปเป็นที่ๆไปนะครับ จะไปว่าทุกเจ้าก็ไม่ได้นะครับ บางเจ้าผลงานเขาก็ออกมาดีนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่นี่ดูนะครับ อันนี้ โอเคแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำการบดแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยซึมแล้วนะครับ ไม่ซึมแล้วนะครับ หายแล้ว ก็ถือว่าผ่านระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ ลมอัด อีก วิธีหนึ่งที่ผมใช้นะครับ อาจจะต้องบดมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าการใช้ลมอัดนะครับ ส่วนมากจะใช้ในรถที่กำลังอัดสูงๆหรือรถที่มีการแข่งขันนะครับ ก็ ต้องดูที่ ผลงานของ แต่ละ โรงกลึงอีกทีนะครับ เราเป็นช่างนะครับ เราต้องพิจารณาเลือกเอานะครับ ว่าโรงกลึงไหนงานออกมาดี เราก็ส่งเจ้านั้น โรงกลึงไหนมันงานออกมาไม่ดี เราก็ค่อยเปลี่ยนเจ้านะครับ เราจะ ประมาทไม่ได้นะครับ ตรงจุดนี้ไม่งั้น จะเข้าตัวช่างนะครับ ว่าช่างทำไม่ดีแท้ที่จริงแล้ว โรงกลึงทำวาล์วมาให้เราไม่ดีนะครับ เกิดบางที่ทำวาล์วมาให้เราไม่ดีอย่างเนี้ยนะครับ เจอวาล์ว ไอ ดี มีปัญหานะครับ มันไม่ค่อยสนิท เราก็ต้องทำการบดนะครับ เดี๋ยวดูไอไอเสียนะครับนี่ไอเสียไม่มีรั่วนะครับไอเสียนี่เห็นนะครับไอเสียไม่รั่วเลย ไอเสียไม่มีซึมเลยนะครับแห้งเลยแต่ไอดีรอบแรกมีแต่รอบสองไม่มีนะครับก็โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี นะครับว่าการที่เพื่อนๆทำรถแล้วเพื่อนๆก็ต้องตรวจเช็คอะไหล่นิดนึงที่ส่งไปทำที่โรงกลึงนะครับไม่ใช่ว่าจะ รีบนำมาประกอบโดยไม่ตรวจเช็คนะครับผลสุดท้ายจะตกที่ตัวช่างประกอบนะครับ เพราะว่าโรงกลึงบางที่ก็มีปัญหานะครับเครื่องมือดีแต่ตัวช่างไม่ดีหรือก่อนหน้านั้นผลงานออกมาดีแต่คราวนี้พอเปลี่ยนช่างคนใหม่งานออกมาไม่ดีก็ต้องค่อยตรวจสอบแล้วก็แก้ไขกันไปนะครับให้โอกาสของทั้งโรงกลึงทั้งคนทำนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ ฟันธงว่าเขาไม่ดีตลอดไปเที่ยวนี้เขาอาจจะทำไม่ดีแต่เที่ยวหน้าเขาอาจจะแก้ไขให้เราได้นะครับก็โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ